ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด เนาะ งวด ที่ผ่านมาเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสามคู่เนาะสามคู่สามนอยนะครับก็จะมีนอย เฉพาะกิจเนาะ นอยเฉพาะกิจนี่มาล่างสามหกนะครับ แล้วก็มานอยพิเศษ มาบนสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ นอย วี ไอ พี นะครับมาล่างหนึ่งเจ็ด นะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางเนาะที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็ มาหนึ่งคู่นะครับก็คือมาบน นอย วี ไอ พี แปดสองนะครับท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ อ่าได้เก้าเนาะอ่าแถวที่สอง ได้เก้าเช่นกันนะครับ แถวที่สามก็ยังได้เก้าเหมือนเดิมนะครับ แถวที่สี่ ได้ศูนย์นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ฝั่งนี้เป็นแปดเนาะ แถวที่สอง เหมือนกันเนาะศูนย์แปด แถวที่สามก็เหมือนกันเนาะ ศูนย์แล้วก็แปดนะครับแถวที่สี่ ศูนย์หนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเก้านะครับอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด เนาะลุงตั่นให้เด่น เด่นแปดเนาะ เด่นแปดรองศูนย์นะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบแปด ชอบแปดรูดแปดชอบศูนย์รูดศูนย์นะครับอ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า ศูนย์ศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเนาะ อ่า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าอ่าแปดแปด แปดเก้า แล้วก็เก้าเก้าเนาะอ่า ก็ได้มา ครบเนาะสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่นี่เป็นคู่ ตรงกลางเยื้องไปขวาลักษณะนี้เนาะ ก็คือศูนย์ ศูนย์เนาะต่อมาเป็น แถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองเนาะ เป็นคู่ขวามาซ้าย ลักษณะนี้นะครับก็คือศูนย์ แปดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ ขวามาซ้ายเหมือนกันเนาะลักษณะนี้ ก็คือหนึ่ง แปดนะครับ แล้วก็ แถวที่สองที่สามนะครับเป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือแปด แปด อีกอีกคู่หนึ่งเป็นแถวที่ สองที่สามเหมือนกันเนาะเป็นคู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือเก้าเก้านะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติสามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ หลักร้อยก็ สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัวเนาะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด สองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวด ประจำวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับลุงตันให้ แปดเนาะ แปดกับเก้านะครับเป็นหลักร้อย นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตันวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนาะ แถวที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย ตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือผลลัพธ์ได้เก้าเหมือนกันเลยเนาะ ส่วนแถวที่สี่ก็เป็นตัวที่ใกล้เคียงกันเนาะ ก็ มีตัวเลขที่สัมพันธ์กันทั้งสี่แถวเลยนะครับกรณี ลักษณะนี้ก็มีตัว ที่จับคู่เบิ้ลได้ ครบทุกทุกตัวเลยเนาะที่วางในตลาดนะครับ ก็ถือว่า นานๆเนาะจะมีผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้สักครั้งหนึ่งนะครับลุงตันก็เลยวางเบิ้ลไว้ ครบเลยเนาะ ประมาณ สี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปดแล้วก็ เก้า เก้าเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ